ในปี สองพันยี่สิบหก โลกของยานยนต์หรูได้ถูกพลิกโฉมอีกครั้งด้วยการมาถึงของ SkyRoyal สองพันยี่สิบหก รถยนต์สุดหรูระดับเรือธงที่ถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งความหรูหราบนท้องถนนและอากาศ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของรถทั่วไป SkyRoyal ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีความเหนือระดับและนวัตกรรมล้ำสมัยที่ไม่มีใครเทียบได้ SkyRoyal ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรจากยุโรปที่ผสมผสานแนวคิด Luxury Beyond Limit หรือหรูหราเกินขอบเขต ตัวรถใช้โครงสร้างน้ำหนักเบาที่ผลิตจากไทเทเนียมคาร์บอนคอมโพสิต ซึ่งมีความแข็งแรงมากกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เบากว่าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่วยให้การขับเคลื่อนลื่นไหลและลดแรงต้านอากาศได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึงภายในห้องโดยสาร SkyRoyal คือบทเรียนใหม่ของความหรูหราที่ทุกแบรนด์ต้องศึกษา เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้จากอิตาลีที่ผ่านกระบวนการผลิตแบบ Handcrafted หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมระบบนวดแบบ Quantum Comfort ที่สามารถปรับแรงกดได้ตามระดับชีพจรของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ทั้งยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิรายบุคคลถึง หก โซนเพื่อให้ทุกตำแหน่งในรถรู้สึกสบายในแบบเฉพาะตัว SkyRoyal ยังมาพร้อมหลังคากระจกแบบ Sky Dome สามร้อยหกสิบ องศา ที่สามารถเปลี่ยนสีและความโปร่งใสได้ตามสภาพแสงโดยอัตโนมัติ ให้ความรู้สึกราวกับอยู่ใต้ท้องฟ้าจริงๆ และถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดทึบได้ทันทีด้วยการสั่งเพียงเสียงเดียว หัวใจของ SkyRoyal คือเครื่องยนต์ไฟฟ้าคู่กำลังสูงแบบ Hyper Twin e-Drive ให้พลังรวมถึง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง หนึ่งจุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วกว่าซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถปรับเข้าสู่โหมดบินระยะสั้นได้ด้วยระบบ Airlift Mode ที่ใช้พลังแม่เหล็กควบคุมแรงลอยทำให้ SkyRoyal สามารถลอยตัวเหนือพื้นได้สูงสุด สอง เมตร เพื่อข้ามอุปสรรคหรือพื้นที่น้ำท่วม ระบบพลังงานของ SkyRoyal ใช้แบตเตอรี่แบบ Quantum Cell รุ่นใหม่ที่สามารถชาร์จได้เต็มภายในเวลาเพียง หก นาที และให้ระยะทางวิ่งสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง พร้อมเทคโนโลยี Self Regen ที่สามารถดูดซับพลังงานจากแรงเสียดทานและความร้อนกลับมาใช้ได้อัตโนมัติ ภายในตัวรถมีระบบ เอ ไอ ชื่อ Royamai โอ เอส ที่ถูกออกแบบให้เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่ สามารถวิเคราะห์อารมณ์จากเสียง น้ำเสียง และจังหวะการจับพวงมาลัยเพื่อปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะสม เช่นถ้าผู้ขับรู้สึกเหนื่อยระบบจะเปลี่ยนเสียงเพลงแสงในห้องโดยสารและกลิ่นหอมอัตโนมัติเพื่อสร้างความผ่อนคลาย จอแสดงผลของ SkyRoyal เป็นแบบ Holo Vision ขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ลอยกลางอากาศแบบ สาม มิติพร้อมระบบสั่งงานด้วยสายตาผู้ขับเพียงมองไปยังเมนูใดเมนูหนึ่ง ระบบก็จะตอบสนองทันทีโดยไม่ต้องสัมผัส อีกทั้งยังรองรับระบบ MyLink ที่ให้ผู้ขับเชื่อมต่อสมองกับระบบรถผ่านคลื่นสมองระดับเบต้า เพื่อควบคุมบางฟังก์ชันด้วยความคิด เช่นการเปิดประตูการเปลี่ยนเพลงหรือการปรับความเร็ว ด้านความปลอดภัย SkyRoyal นำเทคโนโลยีระดับการบินมาใช้เช่นระบบตรวจจับสภาพถนนแบบควอนตัมราดาร์ที่สามารถมองเห็นวัตถุขนาดเล็กได้ในรัศมี ห้าร้อย เมตร และระบบ Flight Shield ที่สามารถสร้างเกราะพลังงานสั้นๆ เพื่อป้องกันแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุ SkyRoyal ยังเป็นรถยนต์ที่ขับได้เอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยใช้ระบบ Royal Pilot ที่สามารถขับในสภาพจราจรซับซ้อนและคำนวณเส้นทางได้ละเอียดระดับเซนติเมตร พร้อมระบบสื่อสารกับยานพาหนะรอบข้างแบบเรียลไทม์ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวปลอดภัยและราบรื่นที่สุด สำหรับเสียงเครื่องยนต์ SkyRoyal ใช้เทคโนโลยี Acoustic Flow ที่สร้างเสียงจำลองสุดหรูตามอารมณ์ของผู้ขับ เช่นโหมดสงบจะมีเสียงเบาเหมือนน้ำพุในสวนญี่ปุ่น ส่วนโหมดสปอร์ตจะให้เสียงคำรามแบบไฮเปอร์คาร์เพื่อเพิ่มความเร้าใจ